อ่ะขยับมุมกันบ้างนะ
เปลี่ยนมุมเราเปลี่ยนมุม
chandelier ก็เปลี่ยนด้วยเออ
เห็นไหมเก๋จะตายบ้านนี้
อารมณ์ของห้องก็เปลี่ยนด้วยมาถึงนี้สีสันมากมาย
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นแบบโซนเขาเรียกว่า seven day ดีกว่า
<laughs> หลากหลากสีเหลือเกินเจ็ดวันเจ็ดสี
เจ็ดวันเจ็ดสีหลากสี เอ
เออ
อ ก็คือแบบอันนี้ก็คือเฟอร์นิเจอร์เก่าคือบอกก่อนว่าก่อนที่จะตกแต่งบ้านหลังนี้นะคะ
จ้ะ
ก่อนที่ด้าจะเข้ามาอยู่เนี่ยบ้านทางบ้านเนี่ยจะเป็นไม้สักหมดเลย
อืม
ไม้สักทั้งหลังนึกถึงนึกถึงภาพนะมันก็จะแบบทึมๆนิดๆจะเป็นบ้านแบบสไตล์แบบ
อืมอืม อืม อืมอืม พื้นนี่ก็เป็นไม้หมดเหรอ
เวลาผู้ใหญ่ ไม่ใช่พื้นเป็นอันนี้พื้นเดิมใช่แต่ว่าลองจินตนาการว่าเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเป็นไม้สักหมดเลย
อ๋อพื้นเป็นคงเดิมอยู่ใช่ไหม เฟอร์นิเจอร์จะเป็นไม้สักอืม นึกออกซื้อแบบอย่างเงี้ยซื้อตามเขาเข็นมาขายหน้าหมู่บ้านอ้าวเอามาตัวหนึ่งฉันเพิ่งย้ายมาไม่มีเก้าอี้เอามาตัวหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า ประมาณนี้ประมาณนี้แต่ว่าไม้สักตัวนี้คือคุณพ่อพี่เฟย์คุณพ่อแฟนเขาบอกว่าอันเนี้ยเขาไม่อยากขายเพราะว่าเป็นเขาเขามันมาจากไม้สักเชียงใหม่แล้วก็แบบมีที่มาที่ไป
<laughs> อืม ครับ ครับ ไม่อยากทิ้ง อ๋อ อืม
คือเขาอยู่มานานมากแล้วไม้สักอันนี้ก็เลยเราก็เลยขอไปทำสี
อืม ไม่ไอไอเก้าอี้แบบนี้จะบอกว่าทุกบ้านมีหมดนะ
มีมะแหย่งเนาะใช่ไหมะ
บ้านเราก็มีนะ ทุกคนต้องมีอ่ะไม่รู้ทำไม
ไม่รู้ ได้เรียกว่าแหย่งอ่ะมันเขาเรียกแหย่งปะ
ตั่ง
อ๋อเหรอเรียกแหย่งหรือตังไม่รู้
ตั่ง ไม่รู้แหย่งมาจากไหน
ไม่รู้
ไม่อยากจะนั่งแหย่งแหย่งอยาก แหย่งแหย่งจะนั่งเนี่ย
ไม่รู้แบบอ่ะเรียกตั่งก็ได้ตั่งแล้วแบบมันจะเป็นไม้แดงๆ
ตั่งงี้เออ จ้ะใช่เป็นสีธรรมชาตินั่นแหละเออ
ค่ะทีนี้ เอาสีธรรมชาติสีไม้ธรรมชาติเราก็เลยบอกเอ๊ะถ้าอย่างนั้นขอไปทำสีละกัน
อืม
ก็คือจะได้พบคนละครึ่งทางเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์นี่ก็ขอขอ
อืมเออ ขอเก็บเอาไว้
ขอเก็บเอาไว้เพราะว่าอันเดิมเนี่ยก็คือพวกตู้ไม้สักอะไรต่างๆนะคุณคุณพ่อแฟนเขาก็ขนไปให้เพื่อนที่เชียงใหม่บ้างขายต่อบ้างอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะเพราะมันเป็นไม้สักแท้
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อไม้สักมันขายได้
แต่อันนี้บอกขอไว้
อืม
อ่ะก็เลยแบบอ่ะถ้างั้นเราก็คนละครึ่งทางงั้นขอทำสีละกัน
ก็เป็นไอเดียที่ดีนะจะบอกว่าดีมากเพราะว่าเข้ามามันดูมันดูสวยแล้วก็
ดีมะดีมะ ใช่เนี่ย
elegant อย่างที่เราต้องการจริงๆเลยใช่ไหมเป็นของที่เรามีอยู่แล้วแล้วเราก็คือตัดพวกนี้
เอ็นมะเออ ค่ะ ค่ะก็คือทำสั่งทำเบาะแล้วก็คือสั่งเอาผ้ามาหุ้มเบาะแล้วก็ซื้อหมอนมาวางก็จะได้บังไอ้ส่วนพวกลวดลายที่มันดูเป็นแบบไทยๆโบราณโบราณ
ดีนะ เออเออเออ ดีนะนี่ไอเดียดีมากเลย
มันก็จะดูเก๋ดีใช่
ทุกอย่างที่เราทำเนี่ยคิดเองหมดหรือว่ามีที่ปรึกษา
ที่ปรึกษาเนี่ยไม่ได้ใครเลยคือเพื่อนสนิทด้าคืออ๋อง
เออ คุณดีเจอ๋องเนี่ยนะ
คุณดีเจอ๋องมีพรสวรรค์ในเรื่องของการแต่งบ้านมากๆจริงไม่น่าเชื่อเลย
จริงเหรอ โอ้
คือในกลุ่มด้าจะมีโอปอ
อ่ะ
มีโอปอนะแล้วก็มีอ๋องมีด้ามีพี่อ้อมสุนิสาแล้วก็พวกพวกดีเจใน
จ้ะ
อี เอฟ เอ็ม มาแหละแต่ว่าอ๋องเนี่ยเวลาใครจะแต่งบ้านจะต้องต้องนึกถึงอ๋องเพราะห้องอ๋องนี่คือจะแบบคือสวยกว่านี้ประมาณแบบสิบเท่า
เออ จริงเหรอ
เพราะว่าห้องอ๋องเข้าไปเนี่ยนึกว่าอยู่อังกฤษอ่ะ
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราต้องไปหาดีเจอ๋องนะเดี๋ยวต้องติดต่อดีเจอ๋องนะต้องขอไปเยี่ยมบ้านหน่อยเนาะ
ใช่ ใช่ บ้านอ๋องกว้างมากห้าสิบห้าตารางเมตร
คอนโด
เป็นคอนโด
เฮ้ยก็ถือว่าใหญ่นะห้าสิบห้าตารางเมตร
เก๋เก๋เก๋แล้วไปดูเลยห้องเขาแบบเหมือนอยู่อังกฤษเลย
เขาเรียนจบทางนี้เหรอ
ชอบ
เป็นความชอบส่วนตัวเลย
เป็นความชอบส่วนตัวแล้วด้าเองด้าก็ชอบแต่งบ้านก็คือ
อืม
จะจะรับสมาชิกแบบหนังสือแต่งบ้านอะส่งมาทุกเดือนทุกเดือนอ่องก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็คือด้าปรึกษาอ่องเยอะมากว่าเฮ้ยอ่องเราจะอยากทำอย่างนี้อ่องจะเน้นในเรื่องของ
อ่าจ้ะอืม อืม
wallpaper ว่า
อืม
ซื้อที่ไหนแนะนำลายต่างๆว่าเอ้ยสั่งที่ไหนด
อ๋อ ที่มันจะแปลกหน่อยที่มันจะได้ลายที่เราต้องการ
ี ใช่ใช่แต่อย่างอันเนี้ยก็คือด้าบอกเอ๊ะเราจะเอาไปทำสีแล้วทำไงอ่องก็เลยแนะนำบอกว่าเออเอาหมอนมาวางๆสิพี่ด้ามันก็จะสวยขึ้นเราบอกเออเออจริงแล้วก็เลยไปซื้อหมอน
อืม ก็จริงเนอะเป็นการลงทุนที่ไม่สูงมาก
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ยังได้อะไรที่มันแปลกตาขึ้นมา
ด้าว่าจริงๆแล้วการแต่งบ้านอ่ะมันไม่ใช่ว่าเอะอะจะซื้อใหม่ทั้งหมดเลยไม่ใช่ด้าว่ามันมีเสน่ห์เรื่องของการแบบผสมผสานเฟอร์นิเจอร์เอาจากเฟอร์นิเจอร์เก่าๆเนี่ยเอาไปทำสีใหม่มันก็ดูเปลี่ยนเปลี่ยนอย่างอย่างตัวเนี้ยตู้โชว์อะไรแบบเนี้ยก็จะเป็นตู้โชว์ไม้สักเก่าๆเมื่อก่อนก็จะเป็นไม้สีแดงๆ
อืมอืมอืม อืม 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 อ่า บ้านฉันก็มี
มีวะมีวะแล้วก็ต้องแบบแล้วมันจะดูแบบโบราณนิดๆใช่ไหมคะแต่พอเราไปทำสีดำมันก็จะสวยขึ้นมาเลยเออมันก็จะดูแบบ
<laughs> เออเออ มันก็ดูดีขึ้นมาเลยนะมันก็ตัดกับผนังขาวตัดกับเนี่ยสีสีอะไรเงี้ยมันก็ดูดี
ใช่ใช่ คือบ้านนี้จะได้พยายามเน้นแบบให้เป็นแบบดำเทาขาวสังเกตว่าโทน
อืมผ้าม่านสีเทาเฟอร์นิเจอร์สีดำสีขาว
อ่า อ่าแล้วทีนี้เนี่ยเราก็เลยแบบเอ๊ะถ้าดำเทาเทาขาวเนี่ยบางส่วนเราก็ต้องอยากให้มันมีสีสันขึ้นมาก็เลยแบบโซนเนี้ยก็เลยเน้นแบบสีเยอะๆหน่อย
อืมอืม หมอนเราเลือกเองไหมสีแบบเนี้ย
เลือกเอง
ทุกอันเลยเหรอ
<laughs> ใช่เลือกเอง
ทำไมสีมันต้องจัดจ้านขนาดเนี้ย
ชอบก็คือแบบต้องเพราะว่าตรงเนี้ยมันดำแล้วแล้วก็ตรงเนี้ยที่เลือกสีเหลืองเพราะว่า
เออเออ
พี่น็อตสังเกตนะ
อืม
สีเหลืองเป็นสีที่สามารถเข้ากับทุกสีได้ สังเกตเลยจริง
จริงป่ะ แต่เข้ากับสีแดงไม่ได้ไม่รู้ทำไม พี่แปลกใจมากเลย
ธรรมศาสตร์เนี่ยเข้าได้
อ๋อใช่ใช่ได้ได้ได้จริงจริงจริง
เหลืองแดงเห็นไหม เขายังเป็นสีประจำมหาลัยเลยเออ
จริงจริงเข้ากันได้หมดจริงๆเข้ากันได้ทุกสีอืม
สีเหลืองเป็นสีสดที่สามารถเข้ากันได้กับทุกสีเพราะฉะนั้นตรงนี้ด้าก็เลยเลือกเออสีดำไปแล้วหมอนเราจะได้ใส่ได้ทุกสี
อืม ดำเหลืองแล้วก็อ๋อเข้าได้ทุกสีเลยเออก็ไม่น่าเชื่อนะว่าสีเหลืองแบบนี้จะตัด
ใช่ ค่ะ
ตัดกับทุกสีแล้วเข้าได้จริงๆ
ใช่
อ๋อนี่นี่อ๋องบอกหรือบอกเอง
อันนี้บอกเองอ่านมาจากแมกกาซีนไปลอกเข้ามาอีกทีอะไรอย่างงี้เห็นไหม
อ๋ออ๋อ นี่เห็นไหมการหาความรู้เข้าตัวนี่มันมีประโยชน์
อุ้ยตอนทำบ้านอ่านหนังสือเยอะมากแบบอ่านหนังสือแต่งบ้านอ่านหนังสือการแบบพวกเอ่อ interior design อะไรอย่างเงี้ยจนแบบช่วงผู้รับเหมาแล้วก็รวมถึงสถาปนิกที่เขามาดูแลบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าโอ้โหไม่ต้องจ้าง
เออเออเออ เออ
interior เลยอย่างนี้ผมตกงานแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
<laughs> นี่ไง พี่ก็อ่านเยอะมากนะแต่ลืมหมด
ค่ะ ได้
<laughs> อ่านแล้วก็ลืมมีวิธีที่เออมีวิธีสอนไหมอย่างพี่ก็รับหนังสือรายเดือนพวกนี้ตอนนี้พี่ก็ทำบ้านอยู่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
พี่ก็อ่านพวกนี้พี่ก็เอ้ยอันนี้ชอบแล้วก็ลืมอ่ะมีวิธีแก้ไขยังไงไหม
ไม่ได้ว่าแบบ วิธีแก้ไขได้คือแบบสมมติว่าเราจะจำไว้พออ่านปุ๊บเนี่ยเราบอกอุ้ยตายแล้วจำไว้เทคนิคนะ
อืม
ถ่ายรูปลงในโทรศัพท์เลย
อ่า
เออสไตล์นี้อะไรอย่างเงี้ยอยากได้แบบนี้ได้จะมีแบบอย่างโทรศัพท์ด้าเนี่ยก็จะมีเรื่องของแต่งบ้านสมมติว่าอุ้ยเปเปอร์อะไรนี้อ่ะถ่ายเก็บไว้ก่อน
อ๋อเก็บไว้เลยอืม อืม
รูปแบบการทำอ่ะถ่ายเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยบางทีเราจะสามารถมามาใช้ไอเดียได้
อืม เจอที่ไหนไทยเก็บไว้ก่อนแล้วมาเปิดดูได้ตอนนี้เรามีเทคโน่โลยีช่วยเราอยู่แล้ว
ใช อ่าถูกค่ะ
โอ้อะ สองห้องก็มันมากกันนะครับยังมีอีกหลายๆห้องตรงนี้มากมายเลยไม่น่าเชื่อว่าบ้านจัดบ้านในหมู่บ้านจัดสรรหนึ่งหลังเนี่ยเธอสามารถที่จะทำให้ทุกห้องในชั้นล่างเนี่ยต่างอารมณ์กันได้โดยสิ้นเชิง
เห็นไหม <laughs> ใช่ ใช่แล้วหลังๆเนี่ยก็คือว่าทำรายการของตัวเองด้วย
อ่าอ่าอ่า
ตั้งใจตอนทำบ้านเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าอยากแต่งบ้านที่สามารถใช้ถ่ายรายการได้ด้วย จะได้ประหยัด
มันมาจากความงก นี่แหละมันมาจากความถูกต้องนะถูกต้องนี่เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่น่าส่งเสริม
เออ
เออ
จะได้แบบเออไหนๆเราเสียตังค์ทำบ้านแล้วเราต้องหารายได้จากไอ้ตรงนี้ได้บ้างอะไรอย่างนี้
ถูกต้องถูกต้องแล้วมีตรงไหนได้ถ่ายบ้างยังหรือยัง
ครัวส่วนมากก็คือแบบบางตอนที่เราทำรายการอ้อ
อ๋อ อ๋อมันเรื่องอาหารอย่างเงี้ย
เราก็จะแบบถ่ายครัวไปอะไรอย่างนี้เพราะว่าทำบ้านเนี้ยตั้งใจเลยบอกแฟนว่า
เออ
คือแต่งบ้านนี้เราก็จะรับฟังความคิดเห็นของของของ
คนทุกบ้านทั้งบ้านเอออืม
คนทั้งบ้านว่าโอเคตกลงยังไงบ้างแต่บอกครัวเนี่ยขอขอเลือกเองอะไรอย่างเงี้ยเออ
อื มอ่ะพูดถึงครัวก็ไปดูครัวซะหน่อยแล้วกันเนาะไป
โอเคได้เลย
It's so hard.